สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้าหนึ่งในทีมงาน700 Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้นำ Red Gold สายเลือดโกลด์แวนด้าเข้ากับซุปเปอร์โกลด์ ปลาตัวนี้สวยครับ หางใหญ่มาก ตะเกียบเป็นแผ่น แหลมเลยนะครับ ชายน้ำตัดตรง กระโดงเต็ม ขนาดปลา 1.4 ค่อนไป 1.5 นะครับ ถ้าเกิดเอาไปทำชั้นลูกก็จะมีสีโกลเป็นแบบแวนด้านะครับ แล้วก็โรสโกลแบบตัวนี้นะครับ สวยครับ ผมปิดด่วนให้เลยนะครับ 200 บาท ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบพิมพ์ปิดสแลชชื่อ Facebook เลยนะครับ ปิดด่วนๆครับ 200 200 บาท ไม่ผิดครับ 200 หากเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะ ผมแถมตัวเมียด้านหลังให้ไปทำเป็นจำนวนเลย พิเศษครับ พิเศษ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ